สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ ปุ้มปุ้ยบอกลาปี สองพันยี่สิบสี่ ยกให้สิ่งนี้เป็นของขวัญที่ดีที่สุด นับถอยหลังจะได้เป็นคุณพ่อลูกสองแล้ว สำหรับนักร้องหนุ่มกวินดูวา เพราะตอนนี้ภรรยาสุดเลิฟปุ้มปุ้ยพันทิพากำลังตั้งท้องทายาทคนเล็กจากนี้ไซอัลบลูก็จะกลายเป็นพี่ชายของบ้าน ล่าสุดสาวปุ้มปุ้ยได้แชร์ภาพบอกเล่าเรื่องราวตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ พร้อมเขียนข้อความบอกลาเพื่อก้าวสู่ปี สองพันยี่สิบห้า ว่า บาย สองพันยี่สิบสี่ ดีบ้าง ไม่ดีบ้าง แต่ผ่านไปได้ เพราะเรามีกันและกัน ไซอัลบลูเป็นพี่ชายแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการถวายตัวตลอดทั้งปี จนในที่สุดก็ได้น้องของไซอัลบลูมา ทันก่อนสิ้นปีเป็นของขวัญที่ดีที่สุดเลย ที่เธอถามว่าเราจะไหวกันไหม ถ้ามีลูกเพิ่มอีกไม่ต้องห่วงนะ ตราบใดที่เรายังอยู่เธอกับลูกต้องสบาย ขอบคุณแม่ขอบคุณชีวิตทุกวัน ชีวิตมีความหมายและสวยงามมากๆ พอมีลูกอยู่บนโลกใบนี้รัก ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนที่รัก และชื่นชอบในตัวปุ้ย ที่คอยเป็นแรง support กำลังใจอวยเครื่องด่า คือเป็นทุกอย่างจริงๆ ขอบคุณที่รักกันค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สู้กันต่อปีหน้าค่ะ